กินแต่ต้นนี่แหละต้นเขาก็เอาไว้
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีอ้อปะลุงสบายดีสู่หม่องสู่บ่อนสบายดีสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้อง
ได้มีอย่างมั้ย พอแล้วแม่พอแล้ว
บัดนี้ทางผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็สิได้อั่นมาอั่น ผูกแขนเพิ่นว่าผูกแขนนั่น ให้อั่นทางอ้ายของสลาเนาะ เพราะว่าอั่น ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าผูกแขนรับขวัญให้เพิ่นแหน่ว่าซั้นจักเล็กจักน้อย
มาไม่มาไม่มาพี่ไม่เอาน้ำมา
เราก็สิ
น้ำมา
พาพี่พาน้องมาเบิ่งเนาะ
เอามาลูกน้ำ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 เออ เออมีน้ำมีอย่างแล้วพาเข้าพาน้ำเพิ่น พาเข้ามีปลาเอาเข้ามาเข้ามาตุ้ม เอาเข้ามาเข้ามาตุ้มรุมตุ้มรุมตุ้มรุม
มาผูกกันเด้
ใส่มากันเข้ามา เออ เออเข้ามาเข้ามา เออ เออบ่มีใครของเขา เขาบ่ยากหรอกเขาเว้าเว้าในนี้เขานี่แหละบ่ต้องเว้าไปหลาย มันสิบ่น่างาม เออ อาจับบ่จับอามาจับจับสิพาเว้า เอาเออจะนั่นเด้ออามื้อนี้มื้อสันวันดีวันประกอบอันงามเนาะถือว่าพวกเฮาทางเฒ่าแก่น่าจะบ่พรแล้วก็เบิดที่พ่อยเนาะแย่เฒ่าแก่นะโฮมตุ้มเฮงเฮาเนี่ยถือว่าเออคือเข้าไม้เนาะที่มาวงถือว่าเพิ่นก็ได้เป็นเออเจ้ามูลศรัทธาเนาะพร้อมด้วยพี่น้องเฮาทั้งสิบทานนั่นแหละถือว่าได้มาสร้างหน้าก็ถือว่าได้สำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วเนาะมื้อนี้ถือว่าเป็นมื้องามยามดีเนาะเพิ่นก็ได้มาถวายทานให้แก่พระสงฆ์สามเณรจากนั้นพวกเฮาก็ถือว่าทางอีพ่ออีแม่พวกเฮาเนี่ยเนาะถือว่าได้เออมีพระขอบพระเข้าเนาะได้ผูกแขนหับจับแขนเอาเข้าไม้แล้วหมายความนอนย่อๆเดี๋ยวเนาะได้มาสร้างหน้าให้แก่พวกเฮาเนาะขอให้เจ้าจงมีแต่อยู่วันโนสุขังพลังให้มันยืนมันยืนเนาะสา
นี่แม่นี่ถุงแม่ก็ สาธ
เออุเอาอีกสาธุอีกวันหนึงสา
สาธ
ธุ
ุ
เอาปูมันนี่ปูปู เอาไปมีอย่างก็มาใส่นี่ก็ได้เด้อ
คันมีเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเพิ่นสิมาเฮ็ดก็สิได้มาเฮ็ดนำกันอยู่ดอก
เออ เออเออ เอา มารักษาเออใส่โลดเออ หายพวกหายสิ่งหายปัญญาโลกาเลยบ่มีกรรมมีเวรในวิทหายไปในสิ่งใดที่โบนั่นก็ได้เนาะเออเออ
ปันมาผูกตั้งนี้เด้อ
เออเออ
อ้าว
ซ้ำนี่ก็สิบ่เป็นบ่บรรดาคือเก่ง
บรรดาก็คือว่าปันไม่
<laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเว้าหยอกกันซื่อๆ
บัดบาปคือว่าปันแต่งไงเท่
<laughs>
ไม่เท่าพันนี่ใคร เออ เออ ไปทางหน้ามันมีผู้ช่วยเหลือคือทางเหนือมีผู้ช่วยสร้างสองประการมีผู้ร่วมผู้สู้เลยผู้ผู้ซื้อกับคุณบิดามารดาเนี่ยเออคุณพ่อคุณแม่เนี่ยผู้ผู้สู้เออคุณป้าคุณเจ้าเขาเนาะเอออ้าว เอาผู้รถผู้
เออผูกให้แน่ผูกให้แน่ <laughs> เออ อันเด้น่ะยังอยู่เด้นั่น ในคันน่ะไอ้กระโตกนั่น
เอาล่ะเออ เอาจังหน่อยในบนทางจานจอยผูกเพิ่นนำเด้อผูกยังเว้าหลายใน
หืม จักแล้ว
เออสูตรเนี่ยเพิ่นการนั่นเลยเท่ากันยังที่พดหลังน้ำหลังมานี่เออก็มากินเขา
อันนี้เนี่ยปู่เพิ่นผูกแขนให้เนาะ
เออเอานั่นเด้อแกน้ำยาเข้ามานำแน่เนี่ย บอก ไม่แกน้ำยาเข้ามานำแน่
เอาเน้นอย่าลืมเอาไปใส่โล
มันแล้วแล้วบ่ได้ปั่นน้ำคู่แล้ว ฮะ ฮะ บาทของบุญเฮานี่แล้ว เอามาเฮ็ดนั่นใส่เงินซื้อได้นะ
จ่ายเงินต่อยอดบ่แม่นบ่
บาทของบุญเฮาอันนี้ขอให้ของบุญใส่เงินซื้อ เอาไว้ได้
สาธุ บัดนี้ก็ทางครูบาอาจารย์เพิ่นก็สิได้ลงมาหดมาสรงเนาะพี่น้อง หดสรง องค์พญานาคของพวกเราเนาะพี่น้อง นั่งดีเด้
อย่าเฝ้าเด้ออย่าเฝ้าเด้อ สนุกก่อนอย่าเฝ้า
จนหน่อยก็ยังหนาวอยู่ยังพายผ้าห่มอยู่ หดสรงเนาะพี่น้อง บัดนี้ก็คือเป็นของวัดแบบสมบูรณ์แบบเนาะพี่น้องเราก็ได้ถวายทานแล้วเนาะพี่น้อง องค์นั้นอยู่ องค์นั้นอยู่ในพี่น้องเอ้ยเราสิบ่ได้พาพี่พาน้องนำเข้าไปเบิ่งเพราะว่า มันแคบ สาธุ
หนาวแล้วนี่ เฮ็ดได้ได้แล้ว รัง สุปปะตังสุติตังสุปนิตัง ตังสมาจาริ ปัทกินามโนกรรมปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานารพันตเทปาทักขินีอ้าวสาธุอยู่ดีไม่แห้ง
สาธ
หายขอหายุเป็นหายพยาธิโรคาเมื่อ
สาธ
คนเด้อคำคำคุณคุณ
ุ สาธ
อยู่ดีไม่แห้ง
ุ
กายสุขใจ
สาธุ สำหรับคลิปนี้
แห้งแล้วมันสิด้วยเองเนาะ
บาดนี้ก็สิได้ ฮะ กินข้าวสามัคคีเนาะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนกินข้าวเที่ยงนำกัน กินข้าวสามัคคีอยู่วัดเนาะพี่น้อง บรรยากาศก็ ซุ่มซื่น โอ้ยแม่ใหญ่เหมือนคือเครียดแฮงถ้ากินสองผ้าสามสี่คน <laughs> ตอนนั้นเฮ็ดหยังก็บ่ได้เก็บภาพบรรยากาศสู่พี่สู่น้องเบิ่งมาเบิ่งเอาบุญนำกันเนาะพี่น้องทุกหม่องทุกบ่อน ให้อันเอามาคนให้แม่ใหญ่เหมือนนี่บ่ อันข้าวปุ้นข้าวปุ้นเด้อพี่น้องข้าวปุ้นคันผู้ใดสิกินแหละ ย่านว่าผู้ใดบ่กินแล้วก็บ่นั้น ข้าวปุ้นข้าวปุ้นผู้ใดสิกินแล้วก็ไปเอาเพราะว่าเอาใส่ไปย่านมันนั่นย่านมันอืด มาเด้อพี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนกินข้าวนำกัน สำหรับคลิปนี้เราก็สิได้จบส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องติดตามกันใหม่ในคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวหล้า บ้านนานำเด้อพี่น้อง พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขสบายสบายดีสบายดี